สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ทำสวนค่ำหน่อยนะ <laughs> มัวไปทำที่อื่นอยู่ก็เลยมาถ่ายคลิปเอาช่วงที่ค่ำๆวันนี้จะพามาปลูก บั่วเลยเน้นเลยนะคะ ปลูกบั่วเลยในถุง ปกติเขาจะปลูกในเข่งกันป้ากิ๊กทดลอง นี่คือการทดลองนะคะ แล้วก็จะพาปลูกดู แต่ถุงจะเปลี่ยนไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้ก็คงจะต้องเปลี่ยนค่ะ เพราะว่า ต้นหนึ่งเนี่ยก็แตกเป็น2เป็น3แล้วเดี๋ยวก็เป็นกอเนาะถ้าเป็นกอเต็มๆเนี่ยพื้นที่ก็จะไม่พอ แต่อันนี้ความรีบร้อนของป้ากิ๊ก ก็เลยเอามาลงถุง2 นิ้วครึ่งค่ะ 2.5 คูณ 6 วันนี้จะปลูกไซส์นี้ นะคะ อันนี้3นิ้ว3 คูณ 6ค่ะ ป้ากิ๊กวัดดูละไซส์3 คูณ 6ขยับขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าใครมีพื้นที่เยอะจะใช้ใบใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ป้ากิ๊กว่าขนาดนี้น่าจะพอแล้วนะเพราะว่าต้นเดียวเนาะ ต้นเดียวก็เป็นกอก็ ขอให้มันเต็มนี่เถอะ เนี่ยเต็มถุงนี่ก็ได้เยอะแยะละ ทีนี้ดินที่จะนำมาปลูกนะคะ จะพาปลูกตั้งแต่ขั้นตอนนี้จนถึง ตรงนี้5วันแล้วค่ะ5วันติดแล้ว แล้วก็แตกยอดออกมาแล้วนะคะแตกยอดอ่อนออกมาแล้วเดี๋ยวจะแหวกให้ดูวิธีดูแลอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาปลูกกันก่อนอันดับแรกก็คือดินนะคะเน้นดิน เนื้อดินเยอะๆหน่อยแต่ว่ามีความร่วนซุยนะอันนี้ป้ากิ๊กผสมแกลบเข้าไปหน่อยแต่ตัวนี้ไม่ได้ผสมดินไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปผสมไม่ต้องปรุงนะคะต้นหอมเนี่ยปลูกด้วยดินธรรมดาดีที่สุดค่ะแล้วก็ใส่ปุ๋ยทีหลังปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าดินถุงที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็ผสมมาบ้างแล้วนิดหน่อยนะคะเนี่ย ใส่สัก2ใบเนาะ จะได้ดูสวยงามหน่อย มากับความมืดความค่ำเลยวันนี้ป้ากิ๊กไปปลูกบั่วเลยมาค่ะ ไปปลูกได้เยอะเหมือนกัน ไปปลูกที่บ้านลูกชายเพราะว่าที่ของป้ากิ๊กเต็มหมดแล้วก็เลยไปลงตรงนั้นอยากจะบอก FC ว่าใจเย็นๆนะคะรอบั่วเลยเนี่ยรอสักหน่อยนึงเดี๋ยวพอหมดฝนเข้าหน้าหนาวมีต้นพันธุ์ ให้ปลูกกันเยอะแยะเลยเพราะเตรียมไว้หมดละ ช่วงนี้ถามมาเยอะแต่ว่าป้ากิ๊กมีต้นพันธุ์เฉพาะที่จะเอามาปลูก ถ้าจะขายก็คือ จำนวนเป็นครึ่งกิโลเป็นกิโลไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นต้องรออีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะเอาต้นพันธุ์ให้ดูค่ะ นี่คือต้นพันธุ์นะคะ เนี่ย ออกมาแค่นี้ อันนี้เป็นใบบั่วเลยที่ป้ากิ๊กไปเอาออกมาไปเลื่อยมา เขาเรียกว่าไปแยกออกมาจากโคนต้นเขา ค่ำก็เลยรีบกลับบ้านได้มาแค่นี้ค่ะ ที่จริงมีอีกเยอะเลย อันดับแรกก่อนปลูกเราก็ต้องมาดู นะ ถ้าเราคิดว่าเราแยกแล้วเขาจะ ป้ากิ๊กบางทีแยกนะคะ อีกต้นหนึ่งไม่มีรากก็จะเสียทิ้งไป เพราะฉะนั้นเวลาเขาติดอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ถือซะว่าเขาเป็นลำต้นเดียวกัน เราก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้ ปลูกลงไปอย่างนี้แหละ แต่ถ้าต้นใหญ่ๆจริงๆก็แยกออกเนาะ ตัดใบเน่าใบเสียเอาออกก็ได้ไม่ออกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเอาออกก็ดูสวยงามหน่อยเนาะ อย่างเงี้ย วิธีปลูกง่ายมาก แค่ทิ่มลงไป ไม่ต้องเอาไปลึกมาก เอาแค่โคนตรงเนี้ยให้พ้นหัวแดงๆค่ะ แล้วก็กลบบีบลงไป ดินยุบก็เติมดิน เพราะว่าดินนี่ก็เบาเหมือนกัน อันนี้ดินก็แล้วแต่ใครมีดินตัวไหนนะคะ แต่ขอเน้นว่าไม่ต้องปรุงให้ร่วนซุยแล้วอย่าให้มีหินค่ะ รากเขาจะได้เดินได้สะดวกเนาะ เนี่ย อันนี้จับแยกง่ายเราก็แยกไป รากก็ไปทั้งสองข้างอย่างนี้ แล้วก็เอามาต้นหนึ่ง ที่จริงต้นหนึ่งในนี้เราก็มองเห็นแล้วล่ะ เขาเป็นสองต้นอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเขาก็จะ แตกกอของเขาไปเรื่อย อย่างนี้ ข้อดีของการปลูกใส่ถุงก็คือ ถ้าเรามาปลูกในกระถางรวมกันอย่างเงี้ย รากเขาไปแย่งอาหารกันเนาะ เขาไปวุ่นวายกัน ก็จะทำให้ ต้นที่ไม่แข็งแรงก็จะโตช้า กินอาหารไม่ทัน แต่ถ้าอยู่บ้านใครบ้านมันอย่างเงี้ย เขาจะกินอาหารของเขาอยู่ในเนี้ย ก็ดูแลง่าย อันนี้เป็นความคิดของป้ากิ๊กนะ แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ ถ้าสมมติว่าปลูกในกระบะอย่างเงี้ย ในเข่งอย่างเงี้ย บางทีได้แค่เท่าไหร่ละ 1ต้น 2ต้น 3ต้น 1 2 3 ได้แค่6ต้น แต่ถ้ามาปลูกในเนี้ย โอ้โห ได้เยอะเลยค่ะ เนี่ย ปริมาณอย่างเงี้ย ทีนี้ พอปลูกได้5วันนะคะ ต้องให้ปุ๋ยแล้วนะ ก่อนจะให้ปุ๋ย เดี๋ยวจะพาดูนะคะ อันนี้คือการที่จะทำให้บั่วเลยของเราเนี่ย แตกกอเร็ว โตเร็ว งามเร็ว เราจะต้องมาเอาใบที่เขาตายที่เขารัดต้นออกค่ะ เนี่ย พอเอาออกก็จะเห็นเลยเห็นไหมคะ เห็นยอดไหม แตกยอดมาแล้วสลอนแล้ว เนี่ย เห็นไหมคะ พอออกก็จะเห็นความสวยเลยล่ะ พร้อมที่จะ แตกยอดแตกกอของเขา
ต้องประคองต้นด้วยนะพี่ดึง
จับต้นอย่าให้ต้นหักค่ะ
ไป
ลอกอย่าให้ต้นหัก เนี่ยอันเดิมดึงรากออกมาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่นลงไปใหม่ยุงค่ะยุงมาละยุงมาละ ค่ำๆไม่ไหวละ เนี่ยเอาออกอย่างนี้แล้วเราก็ ให้ปุ๋ยเลยนะคะ5 วัน ให้ปุ๋ยได้เลยใครมีขี้วัวป่นใครมี ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ มีตัวไหนก็ให้ไปนะคะ ป้ากิ๊กจะให้ปุ๋ยอินทรีย์เขา นี่ค่ะปุ๋ยอินทรีย์ เราก็เอามาใส่ให้เขา มันดูแลเดี๋ยวก็โตเดี๋ยวก็แตกกอค่ะ เลี้ยงไม่นาน ที่จริงอยู่บนชั้นเยอะป้ากิ๊กถ่ายช็อตให้ดูเมื่อวานแล้ว ตอนนี้ปลูกไว้ตรงนี้4 กระถางบนชั้น แต่ถ้าบ้านลูกชายนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูสวยมาก ตอนนี้ ยาวเป็นแขนครึ่งศอกเป็นศอกแล้วค่ะไม่ใช่ครึ่งแล้วสวยมากเลย เนี่ยปลูกอย่างเงี้ยแล้วเราก็รดน้ำเดี๋ยวเขาก็งามค่ะ
ช้อนหนึ่งใช่ไหม
ฮะ ประมาณ1 ช้อนปุ๋ยอินทรีย์ นะคะ
ขี้วัวก็ได้
ฮิวมัสก็ได้นะฮิวมัสก็ป้ากิ๊กก็จะให้สลับกัน รอบนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์รอบหน้าห่างกันสัก ประมาณสักเกินอาทิตย์ไปก็ได้สัก10 วันค่ะ10 วันเราก็มาให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็อย่าลืมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยด้วยนะคะเข้าไปช่วยย่อยสลายปุ๋ยของเราเนี่ยให้เขาได้กินง่ายแล้วก็ทำให้ราก ต้นหอมของเราเนี่ยแตกกอได้ดีรากฝอยเยอะเขาก็กินอาหารได้ดีเขาก็โตดีโตเร็ว เนี่ยไม่นานนะคะก็จะแตกกอเต็มไปหมดละเดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะไปนั่งลอก วันนี้มันค่ำแล้วล่ะคงไม่ไหวละเดี๋ยวต้อง เอาเวลาไปทำกับข้าวละมืดค่ำเนี่ยพอแยกออกมานี่สวย เนี่ยค่ะก็จะเห็นต้นเห็นไหมต้นยอดของเขาโผล่เลยเขาเตรียมเป็นต้นใหม่ละ เนี่ยถ้าเราลอกนะต้นหอมนี่จะสวยเร็วค่ะ วันนี้ก็คงไม่พูดยืดยาวละ ช่องทางติดต่อของป้ากิ๊กนะคะ นะป้ากิ๊กไม่ได้เอาป้ายมาแล้ววันนี้ขี้เกียจยกละพูดเอาก็แล้วกัน ไม่เป็นไรละ 0807527300 เบอร์โทรของป้ากิ๊กนะคะ 0807527300 ถ้าจะแอดไลน์หาป้ากิ๊ก ภาษาอังกฤษตัวเล็กหมดนะคะ ยุพาลัย U Y U P A L A I ยุพาลัย2499 แค่นี้แหละ ก็สามารถเข้าไลน์ของป้ากิ๊กได้โอเคนะคะ มีอะไรก็ติดต่อทางช่องทางนั้นแล้วก็ขอบอกหน่อยว่าถ้าใคร ติดต่อป้ากิ๊กมาช่วงกลางวัน ถ้าสั่งสินค้าป้ากิ๊กก็จะเข้าไปดูเป็นระยะนะคะเพราะว่า บางทีก็ไม่ได้เข้าไปทันอกทันใจนะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าป้ากิ๊กก็แพ็คของแพ็คสินค้าอะไรก็เข้าไปดูเป็นระยะ นะแต่อาจจะช้าหน่อยแต่ก็จะดูให้ค่ะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ